เอราวัณ ดาวเตะโอลิมปิกลียง ตอบแล้วหลังแฟนบอลเชียร์อยากเห็นเล่นทีมชาติไทยชุดใหญ่ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ นี่ครับ เอราวัณ เอราวัณ กานิเย่ ไม่ได้ปฏิเสธทีมชาติไทยชุดใหญ่ แต่ขอเต็มที่กับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ก่อน วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกแปด นักเตะทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม เดินมารายงานเดินทางมารายงานตัวเพื่อเตรียมทดสอบร่างกายก่อนการเก็บตัวที่ทารารีโซเทล และฝึกซ้อมที่สนามฝึกซ้อมสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ด อ่า